สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง ploy boow chanel เย่ๆวันนี้นะคะเราก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง ขนมจีนน้ำยาเช็ดชู่ จะเป็นยังไงแล้วไปดูกันเลยค่ะ ว่าจะสนุกแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย เฮ้ย เช้าแล้วเราต้องตื่นมาทำขนมจีนเพื่อขายอีกนะเนี่ย เฮ้ย ช่วงนี้ออกข่าวว่ายังไงนะ น้ำมันดีเซลขึ้น โอ้ยฉันจะบ้าตาย ช่วงนี้ขายก็ไม่ค่อยดี หมูก็แพง อะไรอะไรก็แพงไปหมด เฮ้ย ต้องรีบทำต้องรีบทำ เอ๊ะ อะไรตกน่ะ อุ๊ย นั่นมัน กระดาษเช็ดชู่นี่นา เฮ้ย ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ แต่ก็ได้เนื้อปลาดีอยู่เลยเนาะ อืม ได้แล้วได้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวไปเปิดร้านก่อนดีกว่า เฮ้ยเสร็จละ เปิดตอนเย็นๆนี่แหละ เฮ้ย อืมรอลูกค้าค่ะ เอ๊ะ แม่คะ นั่นร้านขนมจีนเปิดใหม่นี่นา เราลองไปดูกันเถอะค่ะคุณแม่ จ้าจ้าไหนไหนไหนดูซิ ว้าว หรูหรามากๆเลย พวกเรา วันนี้หนูอยากกินขนมจีนนะคะ ได้จ้ะได้จ้ะ กินที่นี่หรือว่ากินที่บ้านดีจ้ะลูกคะ กินที่บ้านดีกว่าค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ ร้านขนมจีนเปิดตอนเย็นทุกๆวันเลยค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ลูกไปนั่งรอแม่นะจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะยืนสั่ง ได้ค่ะคุณแม่ ไม่ทราบว่ามีขนมจีนไหมคะ โอ้ยยังเหลือค่ะ เพิ่งเปิดวันนี้วันแรกเปิดทุกวัน ทุกวันเลยค่ะ แต่ว่าเปิดตอนเย็นเท่านั้นนะคะ ตอนเช้าไม่ขาย อ๋อค่ะ คือว่าขอขนมจีน น้ำยา ปลา สองถุง ได้เลยค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ คุณลูกค้าสามารถนั่งรอได้เลยนะคะ ค่ะ ขนมจีนน้ำยาปลา นี่ไง แต่ว่ามันมีกระดาษทิชชู่นะ ไม่เป็นไรหรอก ช่วงนี้ ลูกค้าไม่ค่อยมี นี่เลยเรียบร้อยแล้ว ได้แล้วค่ะคุณลูกค้ากี่บาทเหรอคะ ถุงละสี่สิบ สองถุงแปดสิบบาทค่ะ นี่ค่ะ อุ๊ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ เราตังทอนสักครู่นะคะ คุณลูกค้า ค่ะ อยู่ไหนเนี่ยตังยี่สิบบาท นี่ไงอยู่นี่นี่ค่ะคุณลูกค้า ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ โอกาสหน้าค่อยมาซื้อใหม่นะคะ จ้า ไปไปไปกลับบ้านกันลูกกลับบ้านกัน ค่ะคุณแม่ ลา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 เอออร่อยไหมจ๊ะลูกแม่กินอีก แม่ไม่กินแล้วนะ แม่จะให้พ่อกินแทน ค่ะแม่ หูแม่ เนื้อปลาเน้นๆเลยค่ะ เยอะมากเลย จริงเหรอลูก อร่อยไหม อร่อยมากเลยค่ะคุณแม่อืมเนื้อปลาเน้นๆ แถมเนื้อปลานุ่มอีกด้วยนะคะ ขาดแบบแต่ว่ามันเหนียวนิดเดียวอ่ะ อ่ะกินเยอะๆนะจ๊ะลูก ค่ะคุณแม่ รอสักครู่นะคะคุณลูกค้า เอ่อ เอ้ย ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้าพอดีว่าเมื่อกี้นี้พูดผิดนะคะ คือว่า น้ำน้ำยาขนมจีนของเราหมดอะค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ อ้าวหมดแล้วเหรอคะอุตส่าห์เห็นว่ามีคนดังมารีวิวร้านคุณ เสียดายจัง เนื้อปลาให้เยอะ ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า ต้องขอโทษจริงๆค่ะ ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาใหม่ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเปิดประมาณบ่ายสองกว่าค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะคุณลูกค้า พวกเราสามคนกี่บาทเหรอครับ เอ่อสามคนเหรอคะ ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรครับ เหลือลูกค้าอีกแค่สี่คน ถ้างั้นเราก็ไปทำ เอ้ย น้ำยาขนมจีนทำมันพรุ่งนี้เช้าดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดทำวันนี้มันก็จะเย็น มันจะไม่อร่อย ใช่ เฮ้ย เสียดายเนาะ โต๊ะใหญ่มีคนนั่งแล้วเราพวกเราต้องได้นั่งแยกกันน่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ว่าก็อิ่มดี เอ่อ แม่ค้าครับ แม่ค้า อะไรเหรอคะคุณลูกค้า อ่าผมมาสี่คนทั้งหมดกี่บาทครับ จานละสี่สิบแป๊บหนึ่งนะคะคุณลูกค้า ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ อ๋อได้ครับ ขอบคุณมากเลยนะคะ ไม่เป็นไรครับ บ๊ายบายค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ เฮ้ย เสร็จแล้วก็ไปเขียนคำว่าปิดร้าน เสร็จแล้ว เฮ้ย วันนี้เหนื่อยมาทั้งวันละ นั่งเล่นก่อนดีกว่า นั่งเล่นเสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วก็นอนสิคะรออะไรล่ะ เฮ้ย เช้าวันต่อมา แม่คะแม่คะออกมานี่เลย โอ้ย แม่คะออกมานี่เลย แม่คะยายแม่คะยายแม่คะออกมานี่เลย ออกมานี่เลย ออกมานี่เลย โอ้ย เสียงอะไรเอะอะโวยวายเนี่ย ยังไม่ได้ทำน้ำยาขนมจีนเลยเนี่ย แม่คะแม่คะ โห ลูกค้าติดใจจนมาถล่มร้านเราเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวไปต้อนรับก็ได้ สวัสดีค่ะ มาก็ดีแล้ว แกใส่อะไรเข้าไปในน้ำขนมจีน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไม่ได้ใส่อะไรทั้งนั้น แหมแหมแหมรู้นะถ้าเกิดปลาเยอะแบบนี้แสดงว่าแก ฉันจะเรียกนักข่าวมาแน่ๆ มาถล่มร้านแกเลย จะรายงานร้านแกด้วย ใช่ใช่ ใช่ หนูกินเมื่อวาน หนูกินขนมจีน น้ำยาปลาของพี่เมื่อวานนี้อ่ะ หนูขี้แตกทั้งคืนเลย ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ต้องไปหาหมอ โอ๊ย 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 ปวดท้อง ปวดท้อง เฮ้ย มัน มันเป็นน้ำยาขนมจีนฉันหรือวะเนี่ย ดูสิ เต็มเตียงหมดเลย สวัสดีครับ มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับ คือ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 ว่าว่า อะไรครับ ตอบมาดิครับ เพราะว่าร้านคุณทำน้ำยาอะไรให้ลูกค้ากินปวดท้อง สิบคนนะครับ สิบคนเลยเหรอคะ ใช่ครับ คือว่าฉันไม่ทันระวัง เอากระดาษเช็ดชู่ทำกระดาษเช็ดชู่ตก เข้าไปในน้ำยาค่ะ แล้วทุกคนก็คิดว่าเป็นเนื้อปลา แล้วคุณก็จะทำอีกใช่ไหมครับวันนี้ ก็ใช่สิคะ เพราะว่ามันขายดีจะตาย แต่ทำให้ลูกค้าท้องเสียนะครับ คุณจะยุ่งอะไรเรื่องของฉันด้วยเนี่ย นี่ค่ะคุณผู้ชมตามดิฉันมาเลยนะคะ นั่นร้านน้ำยาขนมจีน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็มาอยู่กันในข่าวเทิงเทิงบะลังเทิงทงนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็มีข่าวมาแจ้งอีกแล้วนะคะ มีเจ้าของร้านน้ำยาขนมจีนนะคะทุกคน ร้านดังด้วยนะคะเนี่ย คือ ทำให้น้ำยาขนมจีนของเขานะคะ ทำให้คนที่เขามาซื้อรับประทาน จนได้เข้าโรงพยาบาลสิบรายเนี่ยทุกคน ดูสิมายืนเถียงตำรวจอยู่ชอๆตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณชื่อสมศรีใช่ไหมคะ ใช่มีปัญหาอะไรเปล่า คือว่าคุณทำน้ำยาอะไรของคุณเหรอคะถึงทำให้ คุณลูกค้าเข้าโรงพยาบาลเช่นนี้ ฉันจะตอบยังไงดีล่ะ ก็ ฉันอะเผลอทำกระดาษทิชชู่ ลงไปในน้ำยาทำไมหรอ น้ำยาขนมจีนใช่ไหมคะ แล้วทำไมคุณถึงไม่ทำใหม่ล่ะคะ โอ้ยช่วงนี้ของแพงมากเลยอะน้ำมัน น้ำมันรถก็แพงหมูก็แพงอะไรก็แพงไปหมดทุกอย่างโลกใบนี้อะลุงข้างบ้านฉันอะยังไม่ออกสักทีเลยอะ ไม่รู้ว่าโลกใบนี้จะอยู่ต่อไปได้ยังไง นี่คุณนอกเรื่องแล้วนะคะ ทำไมคุณถึงไม่เอา ไม่ทำใหม่ล่ะคะ ฉันเสียดายไง ฉันก็ คิดแผนดีๆออกว่า เอากระดาษทิชชู่อะทำเป็นเนื้อปลาทำไมหรอ ใส่ไปทุกคนกินก็คิดว่าเนื้อปลาเนื้อปลากันหมด ก็เลยเป็นแบบนี้ไง คุณพูดจริงเหรอ คุณต้อง เสียค่าปรับด้วยนะครับปรับอะไรล่ะฉันทำอะไรผิด คุณต้องเข้าคุกด้วย คุณทำเกินเหตุให้ลูกค้า ได้เข้าโรงพยาบาล อ้าว ทุกคนดูสิอยู่ดีๆฉันก็ผิดไปหมด คุณไปโรงพักกับผมเดี๋ยวนี้ ไปไม่ไม่นะ ไม่ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะไม่ฉันไม่อยากเข้าคุกฉันไม่อยากเข้าคุกไม่